ครับร้าน Pinto_wat สวัสดีครับผมนะครับ ก็วันนี้มีตัว Scorpion dc นะครับหนึ่งห้าศูนย์นะครับหมุนขวานะครับ ส่งมาเช็คล้างระบบนะครับ แล้วก็ติดตั้งตัวคลิกเสียงปลาลากนะครับผม ตัวนี้เดิมๆไม่มีตัวคลิกเสียงปลาลากนะครับ แล้วก็มีอาการเบรกไหลนะครับ เบรกไหลด้วยนะฮะ แล้วก็ดูสภาพความลื่นของตัวรอกครับผม ตัวรอกค่อนข้างหนืดๆครับผม ตัวนี้ เดี๋ยวมาชมวิธีการถอดล้างเช็คระบบนะครับ แล้วก็ติดตั้งชุดแต่งกันก่อนนะครับผม
มาดูสภาพโดยรวมกันครับผม สภาพภายนอกก็ค่อนข้างสกปรกเลยนะครับ อันนี้นะนะบอกว่ายังไม่เคยล้างมาก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาถอดดูสภาพภายในกันก่อนนะครับ ก็เริ่มถอดชุดเสาครับผมนะครับ ถอดชุดปรับคอนนะครับ ถอดชุดฝาปรับหน่วงครับผม แล้วก็ถอดสปูลออกครับผม เช็คสภาพภายในครับผม ตัวนี้ก็จระบีผ้าเบรกก็ค่อนข้างแห้งครับผม ในระบบภายในก็ถือว่าแห้งนะครับผมนะฮะ ตัวนี้ก็ยังเป็นลูกปืนใต้เสาที่เป็นบูทอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยนใหม่นะครับ เดี๋ยวเบื้องต้นก็ถอดทุกชิ้นส่วนนะครับ ออกไปล้างทำความสะอาดให้หมดก่อนนะครับผม ถอดชุดครอบเฟืองตัวหนอนครับผม สภาพโดยรวมครับผม ก็ตามที่เห็นเลยนะครับผมชวมนะครับ อันนี้หลังจากเช็คล้างระบบแล้วนะครับผม สะอาดผิดหูผิดตาเลยครับผม เริ่มรองพื้นด้วยจระบีทาระบบชั้นแรกนะครับ รองพื้นจระบีทาระบบรอบที่สองนะครับผม เริ่มประกอบชุดยกฟีดสปูลครับ แล้วก็เทสทดสอบครับผม แล้วก็เริ่มประกอบชุดเฟืองตัวหนอนครับผม ตัวนี้เราจะเปลี่ยนจากบูทนะครับ เป็นลูกปืนขนาด สี่คูณเจ็ดคูณสองจุดห้า ไปด้วยนะครับผม ชุดเฟืองตัวหนอนนะครับ ทาจระบีร้าน Pinto_wat ด้วยนะครับ สีขาวนะครับ ก็เฟืองหนึบๆครับผมตัวนี้ ส่วนใต้เสานะครับ ก็เปลี่ยนจากบูทนะครับผม เป็นลูกปืนขนาด ห้าคูณเก้าคูณสาม ครับ หนึ่งตัว ประกอบติดตั้งเข้าไปครับ จะลมจระบีนะครับ แล้วก็หมุนเทสทดสอบครับผม เริ่มประกอบชุดเสานะครับ ทาจระบีทาผ้าเบรกนะครับ ส่วนชุดตัวนี้นะครับ เราจะแต่งคลิกเสียงปลาลากของ Pinto_wat ไปด้วยนะครับผม หลังจากประกอบแล้วก็สามารถติดตั้งตัวเฟืองเข้าไปได้เลยครับผม ใส่ชุดคลิกเสียงครับผม ใส่ฝาปิดครับ บิดเทสทดสอบครับผม นะฮะ เสียงลั่นๆเลยครับผมนะฮะ หลังจากนั้นเรามาเปลี่ยนลูกปืนที่บริเวณปรับคอนสปูลครับ เบอร์ สามคูณสิบคูณสี่ ครับผม ติดตั้งให้เรียบร้อยครับผม ส่วนใต้ ดี ซี นะครับ ก็จะให้ดูวิธีการถอดก่อนนะครับผม ข้างในก็จะมีหมุดคลิกเสียงด้วยนะครับ ตัวนี้ระวังหล่นหายนะครับผม กดชุด ดี ซี นะครับ จะมีปุ่มกดอยู่นะครับผม แล้วก็ถอดชุดลูกปืนออกครับผม ใส่ลูกปืนขนาด สามคูณสิบคูณสี่ นะครับ หนึ่งตัวนะครับ ประกอบติดตั้งเข้าไปนะครับผม ใส่ตามร่องเลยนะครับผม ทีนี้ประกอบติดตั้งแล้วก็เทสทดสอบครับผม คลิกเสียงทำงานปกตินะครับ ล็อกน็อตได้เลยครับผม ประกอบฝาครับผม แล้วก็สามารถประกอบติดตั้งได้เลยครับผม ปิดฝาปรับหน่วงล็อกฝาให้เรียบร้อยครับผม ตัวนี้ใช้ Stardac Gomesus สีแดงครับผม แล้วก็ใส่แขนตัว Gomesus Limited หนึ่งร้อย มิลนะครับ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนหลังการติดตั้งกันดูนะครับผม
โอเคครับผม Scorpion ดี ซี นะครับ ล้างเช็คระบบนะครับ แล้วก็อัปเกรดลูกปืนเซรามิกนะครับ ใต้ ดี ซี นะครับ ปรับคอนนะครับ ชุดแกนเฟืองตัวหนอนนะครับ แล้วก็ใต้เสานะครับ ใส่คลิกเสียงปาร่าครับผม Pinto_wat ไปด้วยนะครับผม Stardac Gomesus สีแดงครับผม แล้วก็แขนโกเมซัส Limited สีแดงนะครับ หนึ่งร้อย มิลนะครับผม ครับ มาเช็คระบบความลื่นกันครับผม เอ๊ะตัวนี้ความลื่นมาแล้วนะครับผมนะปืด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 นะฮะ ความลื่นระบบครับผม เอ๊ะนะฮะ ลื่นจัดลื่นจัดนะครับผม นะท่านใดที่สนใจนะครับ แต่งรอกกับล้างเช็คระบบกับร้าน Pinto_wat ก็ทักแชทมาได้เลยนะครับผมนะฮะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ